ประดิษฐ์โต๊ะขนาดเล็กโดยใช้โต๊ะทำงาน อ่าฮะ กระดาษรองแก้ว โอ้ เราจะมีกระดาษรองแก้วทุกคนแล้วเหรอ <laughs> ว้าว มีต้นส้มกัน มีส้มด้วยเหรอ มีส้ม โอ้โห ข้างล่างนี้ โอ้ what <laughs> อะไรอ่ะ พูดคุย บ๊อบ เออ สวัสดีบ๊อบ <laughs> ข้าวต้มธัญพืช มันก็ต้องเป็นธัญพืชใช่ไหมทุกคน แต่มันบอกว่าใช้ถังน้ำหนึ่ง จบ <laughs> เออเช้าวันใหม่ให้มินาซังคอนนิจิวะวัตาชิวะซันเดย์สวัสดีครับซันครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Travellers Rest โรงเตี๊ยมในโลกแฟนตาซีนะครับผม เข้าสู่วันที่สองกันแล้ว อ่ะ แล้วก็ เอ๊ะ อ๋อ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงทัวร์เรียอยู่ใช่ไหม ก่อนที่จะเปิดโรงเตี๊ยม คุณจะต้องตุนสิ่งของไว้สำหรับวันนั้นๆ คุณจะต้องใช้ท่อนซุงเพิ่มเติมสำหรับการประดิษฐ์และใช้ในเตาผิง ไปที่ตู้ไปรษณีย์นอกโรงเตี๊ยมของคุณเพื่อสั่งเสบียงเพิ่มเติม กด spacebar เพื่อดำเนินการต่อ อ่ะ โอเค ก็คือมีการสอนนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ย ก่อนจะเปิดร้าน ก็ควรจะมีการเติมเสบียงของกันด้วยนะครับ ก็คือมาที่ต้นไม้แบบนี้ แล้วก็สามารถทำการสั่งซื้อของได้ใช่ไหม แต่ว่าจะให้ซื้ออะไรอ่ะ ตอนนี้เรียกได้ว่าเมนูร้านเราเนี่ยมีน้อยเหลือเกินนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูภารกิจหน่อยสิ ภารกิจนะครับบอกว่าให้ทำตะปู ไม่เกี่ยวกันเลย <laughs> รู้สึกว่าจะยังไม่มีภารกิจที่ให้เราสั่งของมานะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยเราควรทำอะไรก่อนดี ไปทำหาเสบียงหรือว่าทำภารกิจ ทำภารกิจดีกว่านะครับ อย่างน้อยให้ตัวเกมช่วยสอนเราด้วยเลยเนอะ อันนี้บอกว่าให้ทำตะปูนะครับ ประดิษฐ์สิบตะปูเหล็กโดยใช้โรงหลอมเหล็กและทั่งตีเหล็ก อ่าฮะ เราก็มาที่ตัวทั่งตีเหล็ก ทั่งตีเหล็กนะครับ ถ้าหากว่าต้องการจะทำตะปูเหล็กเนี่ย ก็คือต้องใช้เหล็กแท่งใช่ไหมอ่ะ เหล็กแท่งก็คือทำที่ตัวเตาแบบนี้นะครับ ไหนดูซิ เหล็กแท่ง เหล็กแท่งที่ไม่มีสิ่งเจือปนแร่เหล็กสองก็คือต้องใช้แร่เหล็กสองในการทำนั่นเองนะครับ อาจจะฮึบเชื้อเพลิงไม่พอ บางสูตรต้องใช้เชื้อเพลิง คลิกไม้ฟืนที่ด้านซ้ายของเมนูงานประดิษฐ์ การดำเนินการนี้จะลบฟืนออกจากช่องเก็บของของคุณ และเพิ่มเชื้อเพลิงห้าหน่วยให้กับเครื่องประดิษฐ์ อ๋อ ก็คือมีการสอนนะครับว่าการใส่ฟืนหนึ่งเนี่ยจะได้เชื้อเพลิงห้าหน่วยใช่ไหม แล้วก็กดที่ด้านซ้ายของเมนู ด้านซ้ายของเมนู ด้านซ้าย อ๋อ ไม่ใช่ดิ ตรงกลาง ไอ้ตรง ตรงกลางข้างล่างต่างหาก <laughs> อ่า นี่นะครับ ก็คือมันจะมีให้เราใส่เชื้อเพลิงใช่ไหม ก็คือใส่ไปได้ห้า เอ๊ะ ได้หนึ่งเหรอ อ๋อ เข้าใจละ ก็คือมันจะแบบมีแบบเป็นกิ่งไม้นั่นเองนะครับ แต่นี้เนี่ยมัน is burn very fast คือมันจะเผาอย่างรวดเร็ว ก็เลยได้แค่หนึ่งหน่วยต่อหนึ่งอัน ถ้าเป็นฟืนเนี่ยใส่ไปได้ห้า แล้วถ่านหินล่ะ เชื้อเพลิงที่ใช้ได้อย่างยาวนาน อ่ะฮะ โอ้ เพิ่มเทียยี่สิบเลย โอ้เอ้ย คุ้มมากเลยนะ เพราะว่าแทนที่เราจะเสียมาแบบสี่อัน เสียฟืนสี่อัน เพื่อที่จะเท่ากับถ่านหินเนี่ย เล่นสู้ไปหาถ่านหินเลยน่าจะ work กว่านะครับ เพราะว่าให้ตั้งยี่สิบเลยเลยเนอะ อ่ะ ตรงนี้ก็กลับไปลงหลอม จากนั้นเราก็สามารถทำตัวเหล็กแท่งกันได้แล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีแบบเป็นเปลวไฟแล้วก็เป็นตัวเลขด้วยใช่ไหมแสดงว่าอันเนี้ยก็คือต้องใช้อาเชื้อเพลิงไปสิบหน่วยในการทำหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ซึ่งเนี่ยได้เหล็กแท่งมาสองนะ โอเค ก็คือเสียเชื้อเพลิงไปสิบหน่วยจริงด้วยนะครับ แล้วก็ต้องการอ่าแร่เหล็กเพิ่มกันเหรอ แร่เหล็ก อยากได้แร่เหล็กเพิ่มจังเลยอ่ะโอ้ตรงนี้มีแร่ทองแดงเหรอ เออเจ้าไปข้างล่างตรงเนี้ยอ่าเมื่อ part ที่แล้วผมก็ไม่ได้เดินลงมาเลยนะครับ <laughs> ตรงนี้มีแร่เหล็กไหมอ่ะ ตามปกติน่าจะมีอ่ะนี่โอ้โห สุดยอด แร่เหล็กก็เริ่มเทิม <laughs> ขุดแป๊บ ได้แร่เหล็กมาเพิ่มเติมแล้วนะครับ ตอนนี้ได้มาสิบเอ็ดก้อนกันเลยนะ แล้วก็เผาเพิ่มเติมไปอีกเลยนะครับ แล้วก็คราวนี้ต้องการอ๋อเชื้อเพลิงใช่ไหมต้องการเพิ่มเชื้อเพลิงไม่ปัญหาใส่เพิ่มเข้าไปเลยอ่ะแล้วเราก็ทำเพิ่มมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอดูตัวทั่งสิ สำหรับการทำเรื่องเกี่ยวกับตัวตะปูเหล็กนะครับ เดี๋ยวนะทำตะปูเหล็กก็ต้องใช้เชื้อเพลิงด้วยเหรอ อ๋อ ก็คือเอาเหล็กไปหลอมอีกรอบหนึ่งใช่ไหมซึ่งอันนี้เสียหนึ่งจะได้อ่าอะไรนะเสียเหล็กแท่งหนึ่งจะได้ตัวตะปูเหล็กมาห้าอันกันเลยนะครับ อ่าทำการใส่เชื้อเพลิงไปสิบห้าหน่วยใช่ไหมอ่างั้นก็ใส่ถ่านหินไปเลย แล้วเราก็ทำขึ้นมาสองอันนะครับ ก็คือเอ๊ะอ๋อโทษทีทำสองอันมันต้องใช้เชื้อเพลิงเพิ่มเติมนะครับอ่ะเราก็ทำการคราฟมันขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้โชคดีที่ว่ามันเป็นการปล่อยให้เวลาผ่านไป ซึ่งนี้ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีในการคราฟนั่นเองนะครับอ่ะระหว่างรอก็ไปสำรวจตรงนี้เพิ่มเติมหน่อยซิคือตรงเนี้ยมันจะมีแร่แบบเป็นแร่ทองแดง โอ้นี่ถ่านหินก้อนเริ่มเทิมกันเลยนะครับ เออตรงนี้ก็เป็นโซนที่ไม่ได้มาสำรวจเลยเนอะ งั้นก็ ขุดแร่ก่อน ได้แร่มาเยอะแยะกันเลยนะครับ ก็มีแร่เหล็กอยู่แปด ทองแดง สิบเก้า แล้วก็ถ่านหินอีก สิบสอง นะ อ่ะ ตอนนี้ก็กลับมาที่ตัวเครื่องของเรานะครับ รู้สึกว่าจะทำการคราฟเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ได้เหล็กแท่งมาหกนะครับ แล้วก็ตะปู งอภารกิจเสร็จสิ้นนะครับตะปูแล้วก็ได้รับรางวัลเป็นโต๊ะทำงาน ไอเทมที่รวมเครื่องมือกันเหรอ ประดิษฐ์ขึ้นโดยโรงเลื่อย ก็คืออยู่ใกล้ๆกับโรงเลื่อยใช่ไหมอ่ะไหนดูซิ เรื่องเกี่ยวกับภารกิจนะครับ มีภารกิจใหม่เข้ามาใช่ไหมเอ้ยอะไรเนี่ย เพชรแดงเอ้ยมีเพชรแดงเข้ามาด้วยคืออะไรวะ ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะอันถัดมาก็คือโต๊ะเพิ่มเติม ประดิษฐ์โต๊ะขนาดเล็กโดยใช้โต๊ะทำงาน อ่าฮะ กระดาษรองแก้ว โอ้ เราจะมีกระดาษรองแก้วทุกคนแล้วเหรอ <laughs> อู้น่าสนใจยิ่งนัก อ่ะทำยังไง เราก็มาที่ตัวเครื่องนี้กดตัว B แล้วก็อ่าทำการสร้างใช่ไหมก็คือให้วางในโซนของตัวลงเรื่อยนะครับ งั้นก็วางไว้ตรงมุมเลยก็แล้วกันเนอะแบบนี้ อ่ะ แล้วเราก็ออกจากโหมด building แล้วก็ไหนลองคราฟดูซิ เรื่องเกี่ยวกับตัวจานรองแก้ว อ้าว อยู่ไหนอะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ภารกิจบอกว่า อ่า ประดิษฐ์ ประดิษฐ์โต๊ะขนาดเล็กโดยใช้โต๊ะทำงาน อ๋อ นี่เป็นของรางวัลเนาะ ประดิษฐ์โต๊ะขนาดเล็ก อ่ะ ถ้าคือให้ทำโต๊ะขนาดเล็กก็คือจะเป็นโต๊ะอันนี้ใช่ไหม เอ๊ะ โต๊ะขนาดเล็กสิ โต๊ะขนาดเล็ก อ่ะ อันนี้ครับ โอ้ หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีเลยเหรอ แล้วก็ใช้ โอ้โห ใช้ของโคตรเยอะ มีแผ่นไม้ยี่สิบ ตะปูเหล็กสิบห้า แล้วก็เสาไม้อีกสิบกันด้วยนะครับ เอ่อ ฮะ ตะปูต้องทำเพิ่ม แล้วก็ต้องการเสาไม้เพิ่มด้วย อ่ะ เสาไม้ สามารถก็คือให้ใช้แผ่นไม้ห้าอันในการสร้างขึ้นด้วยเหรอ อ่ะ เราก็ทำมาก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งอันนี้ อ๋อ เราจะต้องเสียแผ่นไม้ไป แล้วก็ทีนี้มันบอกว่าให้ อ๋อ ต้องการแผ่นไม้เพิ่ม ต้องการตะปูเพิ่ม โอเค รับทราบ ต้องการแผ่นไม้เพิ่มนะครับ แล้วก็ต้องการตะปูเพิ่มเติมด้วย ตะปูเพิ่มใช่ไหม ต้องการเชื้อเพลิง อ่ะ แล้วก็เติมเชื้อเพลิงเข้าไปแบบนี้ แล้วก็คราฟมันขึ้นมา รู้สึกว่าหลังจากไปน่าจะใช้เยอะ งั้นก็คราฟเพิ่มหน่อยก็แล้วกันนะครับ อ่ะ ดีมาก แล้วก็ถัดมามาที่ตัวเครื่อง ตัวเครื่องเผาขอทำการเผาเหล็กแท่งเพิ่มเติมหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเวลาเหลือเนี่ยช่วยหลอมตัวทองแดงรอไว้ก่อนเลยเพราะว่าได้ใช้กันแน่นอนนะครับ แต่จะไม่คราฟเยอะนะ เพราะว่าบางทีอาจจะมีภารกิจที่ให้ทำทองแดงแท่งก็ได้ ได้รับแผ่นไม้ห้ากับเสาไม้สิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็หยิบตะปูมาเพิ่ม จากนั้นก็มาที่โต๊ะคราฟ อ่ะ ตอนนี้ก็สามารถคราฟกันได้แล้วนะครับ โต๊ะขนาดเล็ก เดี๋ยวขอให้ชัวร์ก่อนนะ มันบอกว่าให้ใช้อ่าประดิษฐ์โต๊ะขนาดเล็ก อ่ะ อันนี้คืออ่านตามเทคเลยนะครับ ถ้าผิดพลาดไปก็ไม่รู้ละ <laughs> โอเค ทำการคราฟขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอ้ แล้วก่อนผู้สังเกตว่าถ้าหากเราจะซื้อก็ซื้อได้นะ แต่ราคาคือ สี่สิบห้า เหรียญเงินกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม งั้นก็ไปสำรวจพื้นที่กันหน่อยจะดีกว่านะครับ เพราะผมรู้สึกว่าข้างล่างเมื่อกี้เนี่ยเหมือนมีทางไปต่อด้วยนะ คือแบบมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้โซนเดียวนะครับ เนี่ยเห็นไหมมีบันไดด้วย อ้อ ว้าว เรามายังนอกพื้นที่โรงเตี๊ยมของเรากันแล้วนะครับ โอ้ มีแร่เหล็กด้วยเหรอ อ๋อ อีเบอร์รี่เก็บได้ไหมอ่ะ อ๋อ อันนี้เก็บไม่ได้เนาะ เป็นของประดับฉาก โอ้โห มีพื้นที่เพิ่มเติม เอ๊ะ เก็บรวบรวม อะไรอ่ะ ลูกโอ๊ก อ๋อ ไม่ใช่เป็นกิ่งไม้ อ๋อ เราสามารถเก็บกิ่งไม้แบบเป็นเชื้อเพลิงกันได้ด้วยนะครับ แต่ว่ากิ่งไม้มันก็ให้เชื้อเพลิงได้ไม่ค่อยเยอะเลยเนอะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเลยเนอะ แล้ว เอ๊ะ ทางขวานี่ล่ะ ว้าว มาได้ด้วย เอ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอ้ ท่าทางมันจะมีพื้นที่ให้เราสำรวจเยอะกว่าที่ผมคิดซะแล้วนะครับ มีแผนที่ให้ดูไหมเนี่ย กดตัว M ไม่ได้ ตัว N ก็ไม่ได้ อ้าว ไม่มีแผนที่เหรอ <laughs> จริงๆน่าจะมีแผนที่นะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยได้งงแน่นอนนะครับ ตรงนี้มีถ่านหินด้วย เออ อยากรู้เหมือนกันนะว่า ไอ้เจ้าก้อนแรกที่เราขุดกันไปเนี่ย มันจะมีการงอกกลับมาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้โต๊ะของเราก็น่าจะทำเสร็จแล้วแหละ แต่ว่าขอสำรวจเพิ่มเติมก่อนนะครับ ป้ายบอกทาง ไม่บอกอะไรเลย <laughs> จริงๆป้ายบอกทางเนี่ยน่าจะมี react กับเราหน่อยนะ แล้วอันนี้ล่ะ โอ้ย มีการโหลดด้วยนะ อืม ที่นี่ที่ไหนเนี่ย มีป้ายบอกเหมือนกับเป็นป้าย monster อ่าฮะ โอ้ ฟาร์มเหรอ เหมือนจะเจอกับฟาร์มที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ โอ้ อันนี้เหมือนเป็นซากปรักหักพังเลยนะเนี่ย เออ แล้วก็ โอ๊ย เฮ้ย ใครอ่ะ เหมือนเราจะเจอกับเพื่อนบ้านเซแล้วนะครับ โอ้ ตกใจ <laughs> They seem busy they leave them alone รู้สึกว่าเขากำลังจะยุ่งอยู่ ให้เราเขาต่อคนเดียวกันเหรอ อ่ะ ให้พูดคุย ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนบ้านอ่ะตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษเฉยเลย <laughs> เหมือนภาษาไทยมันจะยังไม่ครอบคลุมมาถึงตรงนี้นะครับอ่าฮัลโหลเพื่อนบ้าน เธอเป็นเจ้าของของอะไรนะโรงเตี๊ยมที่ใกล้ๆนี้เหรอ อะไรนะเป็นเป็นเป็นงานที่พิเศษมากเลย อะไรนะแล้วก็มีการบอกว่าตรงที่แห่งนั้นเนี่ย ก่อนที่คุณจะมาเนี่ย มันเกือบจะกลายเป็นซากปรักหักพังกันอยู่แล้ว โอ้ไม่ โอ้ไม่นะ มารยาทของฉันอยู่ไปไหนแล้วเนี่ย ฉันชื่อบัสนะครับ อ่ะคนนี้ชื่อบัสแล้วเนอะ ฉันแล้วก็ครอบครัวยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มที่แสนเรียบง่ายของเรา Family อ่ะครอบครัวของคุณเหรอ That's right แน่นอน ด้วยพรจากพระเจ้านี้อ่าพวกพวกอะไรนะพวกเขาอยู่ข้างใน แล้วก็กำลังช่วย unpack ของออฟแสดงว่าครอบครัวของบัสเนี่ย ก็เพิ่งจะมาถึงที่นี่เหมือนกันนะครับ Do you need some help คือต้องการให้ช่วยอะไรไหม คุณใจดีมากเลย แต่ว่าไม่ล่ะ ฉันไม่อยากลำบากคุณ ไม่ต้องเป็นห่วงไป เราจะเสร็จในอีกไม่นาน Maybe อาจอ่าบางทีฉันอะไรนะอีกไม่นานนี้ฉันอาจจะไปเยี่ยมร้านของคุณนะ มีการมาเยี่ยมร้านกันด้วยนะครับ ฉันรักที่จะอะไรนะ ดื่มเบียร์เย็นๆ <laughs> แน่นอนคำอะไรสามารถมาได้ตลอดอะไรที่คุณต้องการเลย You got it ยอดเยี่ยมมากเพื่อนบ้าน I'm sure blah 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 เราจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องกลับไปทำงานกันแล้ว ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมนะ อ่ะ ก็เป็นบทสนทนากับบัสที่เหมือนกับเขาเป็นสายฟาร์มใช่ไหมก็คือเหมือนกับบอกว่าที่นี้เนี่ยเป็นฟาร์มของเขานั่นเองนะครับ โอ้ดูสิ โอ้มีป้ายอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ แล้วนี่มันมันพาเราไปไหนเนี่ย โอ้ทางเดินหินแล้วก็เริ่มออกจากหมู่บ้าน <laughs> อุ้ยอุ้ยต้นไม้เก็บเกี่ยวได้ ว้าว มีต้นส้มกัน มีส้มด้วยเหรอ มีส้ม โอ้โห ข้างล่างนี้ โอ้ what <laughs> อะไรอ่ะ พูดคุย บ๊อบ เออสวัสดีบ๊อบ <laughs> you are Bob father เธอเป็นพ่อของบ๊อบเหรอ เออ no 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 เอออะไรนะ ไม่ไม่ไม่ <laughs> เออ but what can find บ๊อบที่ว่านี่คือตัวเจ้าตัวหินนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไก่ข้างบนหัวนะ อ่ะโอเค Bob is your name บ๊อบนี่คือชื่อของเธอเหรอ ใช่แล้ว อ๋อ ก็คือเหมือนกับว่าอะไรนะ เหมือนกับกำลังตามหาพ่อเหรอ <laughs> Yes it's good name ก็เป็นชื่อที่ดีนะ โอ้ไม่นะ โอ้เพื่อนเพื่อนของบ๊อบ and Nugget Nugget เหรอ Nugget Who is Nugget เออกำลังกำลังถามพอดี Nugget คืออะไร อ่า Nugget ใครเหรอ Nugget Nugget เป็นเพื่อนที่ดีของบ๊อบ she is very smart อ่าอะไรเธอทั้งเท่เป็น อ๋อแม่ไก่บนหัว อ๋อ Nugget คือไก่บนหัวของบ๊อบ เอองงดิ <laughs> เออแล้วคุณกำลังเธออะไรนะมีโซ่แล้วมีขายอะไรไหม Yes you can watch อ๋อ ก็คือเป็นคนขายของเหรอ อ๋อ มี shop ด้วย ว้าว มีไข่ มีต้นอ่อนอักอาซาเชีย แล้วก็มีหินด้วยนะครับ แหม คนนี้เป็นร้านขายของนี่เอง โอเคจำไว้ว่าตรงนี้มีร้านขายของที่คราวนี้น่าจะมีขายแร่นะ เพราะว่าเห็นแร่อยู่หน้าร้านกันด้วยนะครับ เออ น่าสนใจเหมือนกันแฮะ แล้วตรงนี้อ้าวทางตัน กลับมาที่ฟาร์มของบัสนะครับ ข้างล่างเมื่อกี้นี้รู้สึกว่าจะเป็นทางตันแล้วเนอะ แล้วก็อะไรเนี่ย อู้แอปเปิลอ๋อ นอกจากมีส้มก็มีแอปเปิลกันด้วยเหรอนี่อาจทำการเก็บเกี่ยว อันนี้ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยววันพรุ่งเนี่ยถ้ากลับมามันจะมีผลผลิตหรือเปล่า กลับมาที่โรงเตี๊ยมของเราแล้วก็มาดูผลงานการประดิษฐ์หน่อยสิ นี่ได้รับเรื่องเกี่ยวกับของรางวัลจากการทำตัวโต๊ะขนาดเล็กมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้รับกระดาษรองแก้วมา ไอเทมช่วยทำให้โต๊ะสะอาด ก็คือให้เราไปวางไว้ที่โต๊ะใช่ไหมจะได้เพิ่มค่าความสบายใจสองนั่นเองนะครับ ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็มีภารกิจใหม่เพิ่มเติมอีกสองอันด้วยเหรอ คุณสามารถปลดล็อกห้องประดิษฐ์ของคุณได้แล้ว เมื่อคุณพร้อมแล้วให้ปิดหน้าต่างนี้ แล้วมุ่งไปลุกหน้าไปยังพื้นที่ด้านหลังภายในโรงเตี๊ยม ด้านหลังภายในโรงเตี๊ยมเหรอ อ๋อ ก็คือโซนด้านหลังที่เรายังไม่ได้ไปเปิดใช่ไหมอ่า แล้วก็ดูภารกิจหน่อยสิ ภารกิจบอกว่าปลดล็อกห้องประดิษฐ์แล้วสามารถเข้าถึงได้โดยการไปด้านหลังของโรงเตี๊ยม มานั่งเพิ่มเติมสร้างหนึ่งมานั่งขนาดเล็ก เราต้องสร้างมานั่งด้วยใช่ไหม <laughs> อ่าไหนดูซิ ตรงนี้ด้านซ้ายเหรออ๋อ ปลดล็อกห้องประดิษฐ์สำหรับสำหรับสี่สิบเหรียญ ตอนนี้มียี่สิบแปด ไม่ได้ครับ ต้องการเงินเพิ่ม <laughs> ทั้งวันนี้ไม่ได้เปิดร้านเลยนะเนี่ย โอ้ <laughs> โหโคตรโคตรเศร้าเลย ห้องใต้ดินตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าต้องอันนี้ต้องมีค่าเสียงถึงสิบแล้วเนอะ แล้วก็อีก อ่า เออใช่ เดี๋ยวเอาอันนี้มาลองก่อน เรื่องเกี่ยวกับกระดาษรองแก้วนะครับ เราสามารถเอามาวางได้ นี่ กระดาษรองแก้ว อ่าวางไว้หนึ่ง วางไว้สอง วางไว้สาม วางไว้สี่ อันนี้ก็ได้มาฟรีห้าอันก็วางแค่นี้ไปก่อนกันแล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวผมขอไปดูเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ การทำม้านั่งก่อน การทำม้านั่งขนาดใช่ไหมทำม้านั่งขนาดเล็กป่ะ โอเค สร้างหนึ่งม้านั่งขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าโต๊ะเรามันน่าจะรับคนได้สองคนงั้นแสดงว่าน่าจะทำเผื่อมาเลย งั้นอันนี้ก็คือต้องใช้แผ่นไม้ยี่สิบกับตะปูสิบใช่ไหมงั้นก็แผ่นไม้สี่สิบกับตะปูยี่สิบอ่ะฮะ แผ่นไม้สี่สิบเลยเหรอ พอไหมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะทำมาห้าก่อน แล้วก็ตรงนี้ตะปูมาเพิ่ม ตะปูก็ทำเพิ่มอีกสัก เอ่อ เอ้ย ต้องการเชื้อเพลิงเพิ่ม ทำต้องการเชื้อเพลิงเพิ่มไม่ปัญหา เดี๋ยวไปขุดเพิ่มเติมได้ อ่ะ ตรงนี้ก็ทำเผื่อไว้เลยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็เก็บเรื่องกับตัวแท่งทองแดงกับแท่งเหล็กมา โอเค แล้วก็ทีนี้ไปเปิดร้านก่อนกันแล้วกัน いらっしゃいませคุณลูกค้ารับไปเลยข้าวต้มธัญพืช อ่ะ ตอนนี้ก็ต้องทำการหาเงินกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็น่าจะเหมือนเดิมละมั้ง <laughs> อ่ะ ทำการเสิร์ฟเรื่องเกี่ยวกับเบียร์ไป เสิร์ฟตัวข้าวต้มนะครับ ตอนนี้กิจกรรมของเราเนี่ยจะเน้นไปที่เรื่องเกี่ยวกับตัวข้าวต้มเป็นหลักไปก่อนกันละกันนะ อ่ะ งั้นก็เดี๋ยวขอเปิดให้ได้เงินถึงประมาณหนึ่งก่อน แล้วเราก็ค่อยมาทำภารกิจกันต่อ โรงเตี๊ยมของคุณเริ่มที่จะมีอากาศเย็นแล้ว เปิดใช้งานเตาผิงเพื่อทำให้โรงเตี๊ยมของคุณมีอุณหภูมิที่เหมาะสม มีเรื่องของอุณหภูมิเข้ามาอีกแล้วเหรอ <laughs> รู้สึกว่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มอุณหภูมิซะแล้วนะครับ อ่ะงั้นก็ทำการเช็ดถูตรงนี้ แล้วก็มาที่เตาผิงใช่ไหมกด Q เปิด อ๋อ ก็คือสามารถใส่เชื้อเพลิงเข้าไปได้ อ่ะ ใส่เป็นถ่านหินเข้าไป แล้วก็กดจุดไฟต้องเรื่องมากเหมือนกันเนอะโอ้อากาศอุ่นๆและเครื่องดื่มเย็นๆสถานที่แห่งนี้ทำให้วันนี้ของข้าดีขึ้นอ๋อดีจังเลยได้รับคำชม <laughs> อ่ะตอนนี้ก็มีเรื่องเกี่ยวกับตัวเชื้อเพลิงเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ แล้วมันดูภาพรวมยังไงวะ กด V ไม่ใช่ กด V มันดูรายละเอียดตรงนั้น กดตัว Q ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับตรงส่วนเนี้ยมันดูยังไงกันแน่ กด H ไม่ใช่ กดตัว B ตรงนี้ป่ะ ความสบายใจเป็น สี่สิบหก นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีการบอกเรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมินะ โอ้ ตกใจ <laughs> กำลังเรียนเบลดีๆตกใจหมดเลย คุณมาถึงขั้นชื่อเสียงใหม่แล้ว แต่ละเหตุการณ์สำคัญจะถูกปลดล็อก รวมไปถึงไอเทมและ mechanic ใหม่ๆ อ่า ก็คือมีเรียกกับตัวชื่อเสียงเนี่ย เพิ่มขึ้นมาเป็นเลเวลหนึ่งกันแล้วนะครับ กว่าจะขึ้นหนึ่งเลเวลก็นานเหมือนกันแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวขอดูตัว tree หน่อยใช่ไหมอ่า ตรงนี้กดตัว T สายวิจัยเป็นวิธีที่คุณจะเรียนรู้สูตรการประดิษฐ์ใหม่ๆ แต่ละรายการเทคโนโลยีจะมีค่าใช้จ่ายเป็นคะแนนทักษะ ซึ่งสามารถรับได้จากการประดิษฐ์คะแนนทักษะแบ่งออกเป็นกายภาพธรรมชาติและจิตใจ อ๋อเนี่ยเหรอไอ้เพชรสีแดงที่ผมได้มา สีแดงคือกายภาพ สีฟ้าคือธรรมชาติ สีเขียวคือจิตใจ เออ <laughs> มีการจิตใจกันด้วยแล้วเนี่ย แล้วก็โอ้โห เอาแต้มเยอะมากเลยอะ โอ้โห ตอนนี้เรียกได้ว่าถึงจะปลดล็อกออกมาก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรที่อัพได้เลย <laughs> เนี่ยมันจะแบบมีเป็นซุป มีสตู มีย่าง มีแบบเป็น lager pale porter โอ้เป็นชื่อเบียร์ของอะไรทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เรียกได้ว่าอีกนานเลยครับกว่าจะทำการอัปเกรดได้ และอย่างอื่นล่ะ อ๋อนี่ก็เป็นแค่เรียกกับหน้าเมนูแล้วเนอะ อันนี้การอัปเกรด เอ็กซ์ พี ก็ต้องมีลงเตรียมถึงเวลสามก่อนนะครับ เล่นกันยาวๆ แต่ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วนะ งั้นก็ปิดร้านเลยไหมอ่ะ ปิดร้านเลย ทำการปิดร้านนะครับ แล้วก็ลูกค้าตอนนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะ อ่ะทำความสะอาดซะหน่อย แล้วก็ในระหว่างนี้ เราออกนอกร้านได้ไหมอ่ะ ตอนนี้น่าจะออกนอกร้านได้ปะอ่ะออกนอกร้านได้นะครับ อ่ะโอเค งั้นก็ขอมารับของกันก่อนเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการทำ <laughs> นี่ครับก็ได้รับเรื่องของ เอ็กซ์ พี มา อ๋อเนี่ยมันมีการได้รับพลังจิตใจอะไรอะไรมาด้วยแล้วเนี่ย อ่ะแล้วก็ทีนี้มาทำมานั่งกันดีกว่านะครับ มานั่งก็ทำมาก่อนหนึ่งตัว เพราะตอนนี้ไม่มีไม้เพิ่มใช่ไหมงั้นแสดงว่าเดี๋ยวหลังไม้ก็ต้องแบบมีการไปตัดไม้กันด้วยนะครับ อ่ะตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มทยอยออกมาแล้ว ดีมาก จะได้ปิดร้านสักที โอ้ทำหกด้วย <laughs> มีการทำหกทิ้งท้ายกันซะด้วยนะครับ แต่รู้สึกว่าการที่เราวางตัวที่รองแก้วไปเนี่ย โต๊ะก็สกปรกน้อยลงนะ เออ แล้วเรายังเห็นได้ชัดกันเลยนะครับ ก็ถือเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก อ่ะ ทีนี้มาดูภารกิจหน่อยสิ ภารกิจบอกว่าให้ทำการเข้าไปที่ด้านหลังของตัวห้องด้านอ่าหลังโรงเตี๊ยมใช่ไหมซึ่งตอนนี้ก็มีเงินเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้เล่นเอาหมดตัวเหมือนกันแล้วเนี่ย <laughs> อาจทำการเสียเหรียญไปสี่สิบเหรียญเงิน ห้องประดิษฐ์นะครับทำการปลดล็อกแล้วสามารถเข้าถึงด้านหลังได้แล้วก็ได้รับข้าวบาเล่สิบแล้วก็ถังน้ำอีกห้าด้วย มีถังน้ำด้วยเหรอเนี่ยแล้วก็ข้างในโอ้มีโต๊ะด้วย นี่คือห้องประดิษฐ์ของคุณมาทำข้าวต้มธัญพืชสักชามกันเถอะอ่ะทำยังไง ข้าวต้มนะครับมันบอกว่าให้ใช้เชื้อเพลิงสองอ่ะเติมเชื้อเพลิงก่อนเติมเชื้อเพลิงเข้าไปแล้วก็ถัดมาอ๋อนี่เป็นเตาอบเนาะเตาอบนะครับมันบอกว่าสิบนาทีแล้วก็ใช้น้ำฮะ เอ๊ะเดี๋ยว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 ข้าวต้มธัญพืชมันก็ต้องเป็นธัญพืชใช่ไหมทุกคนแต่มันบอกว่าใช้ถังน้ำหนึ่งจบ <laughs> เดี๋ยวนะอ๋อมันยังมีต่อนอตกใจหมดเลยบางสูตรการประดิษฐ์สามารถปรับแต่งได้ในส่วนนี้จะทำให้สาสามารถอะไรให้สามารถเพิ่มส่วนผสมเพิ่มเติมได้บางสูตรการประดิษฐ์จะต้องมีส่วนผสมที่จำเป็นโอเคข้าวต้มธัญพืชต้องต้องต้องธัญพืช ลองลากข้าวบาเล่จากช่องเก็บของของคุณไปยังช่องใดช่องหนึ่งซึ่งด้วยวิธีการนี้จะจะสร้างข้าวต้มบาเล่อ๋อโอเคตอนแรกคิดว่าใช้แค่นั้นอย่างเดียว <laughs> อ่ะใส่ข้าวบาเล่เข้าไปแบบนี้นะครับเกี่ยวกับแป้งข้าวบาเล่ แล้วไงต่อใส่แค่อันเดียวงั้นเหรออ่ะแล้วก็กดยอมรับ รอให้ข้าวต้มธัญพืชสุกใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีกด spacebar ความจริงมันก็น่าจะบอกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าใช้เท่าไหร่ <laughs> อ่ะตอนนี้ก็กำลังทำอยู่นะครับแล้วก็ระหว่างทำเนี่ยมันไม่สามารถรับเมนูอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะก็คือแบบว่าต้องทำทีละเมนูนะครับอ่ะทำการเก็บมาแล้วก็ได้รับเป็นเครื่องผลิตมอลต์อ๋อมีข้าวมอลต์ด้วยเหรอเนี่ยไอเทมรับมอลต์จากธัญพืชของคุณประดิษฐ์โดยโต๊ะช่างตีเหล็กอ่ะวางข้างนอกเหรอ โต๊ะช่างตีเหล็กมาแล้วนะครับมาเริ่มมาเบียร์กันเถอะอ่ะมีเรามีเบียร์แล้วนะครับวาง malt house จากช่องเก็บของของคุณแล้วเริ่มการประดิษฐ์มอลต์จากข้าวบาเล่อย่าลืมที่จะเข้าสู่หมวดการตกแต่งด้วยล่ะ เปิดโหมดตกแต่งแล้วก็เลือกเป็นเครื่องผลิตมอลต์นะครับมันบอกว่าประดิษฐ์ขึ้นโดยโต๊ะช่างตีเหล็ก อ๋อแต่ว่าตอนสร้างเนี่ยไม่จำเป็นต้องสร้างในโต๊ะโต๊ะตีเหล็กใช่ไหมอ๋อมันเป็นของที่วางในบ้านได้อยู่แล้วอ๋อผมก็เข้าใจผิดไปนะครับก็คืออันเนี้ยเราสามารถทำเพิ่มเติมได้จากที่โต๊ะตีเหล็กเหมือนกันอ่าโอเคงั้นก็วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ไงต่ออ่าเปิดทำการใส่เชื้อเพลิงก่อนเลย <laughs> อันนั้นก็ตามใส่เชื้อเพลิงนำร่องไปก่อนเลยนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยมันบอกว่ามอคคาบาเล่ใช้เชื้อเพลิงห้าทำสามชั่วโมงโอ้นานเหมือนกันแฮะแล้วก็ทีนี้ให้ใช้ข้าวหนึ่งกับน้ำหนึ่งก็ทำเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวมอสจากข้าวบาเล่ได้การทำมอสจะต้องใช้เวลาสักพักคุณสามารถเปิดโรงเตี๊ยมอีกครั้งและเสิร์ฟข้าวต้มธัญพืชในขณะที่คุณรอ อ่าฮะแต่ว่านี่มันห้าทุ่มแล้วนะ <laughs> นี่มันห้าทุ่มแล้วนะ เรียกได้ว่านานพอสมควรเลยนะครับ อ่ะงั้นก็ทำข้าวต้มเพิ่มเติมหน่อยสิ แล้วเราก็สามารถเอาไปใส่เอาไว้ที่ตัวอะไรนะโต๊ะของเราได้นะครับ จะได้มีการเสิร์ฟอาหารอยู่ตลอดเวลา อ่ะทำการใส่ข้าวธัญพืชไปให้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ได้รับ อ๋อมันอ๋อถังน้ำเนี่ย เราได้รับถังกลับมาด้วยใช่ไหมเออดีเหมือนกันแฮะ แต่ประเด็นคือข้าวบาเล่เนี่ย อาจจะต้องแบบมีการปลูกหรือมันก็ต้องมีการซื้อมาตุนเอาไว้สักหน่อยนะครับ อ่ะประมาณนี้ อ่ะแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆละ ไปดูตรงตัวตู้จดหมายหน่อยสิ ตู้จดหมาย มีเรื่องเกี่ยวกับตัวข้าวหมอไหม อันนี้หมักเหล้า แต่หมักเหล้าไม่มีเนอะ เออหมักเหล้าไม่มี อันนี้วัตถุดิบ อ๋อนี่ไงข้าวบาเล่อันละห้าสิบเหรียญเหรียญทองแดง เหรียญทองแดงเหรอ เอ้ยก็คุ้มนะ เพราะว่าเราใช้หนึ่งอันในการทำยี่สิบถ้วย และยี่สิบถ้วยขายหมดไปเนี่ย ยังไงก็เกินห้าสิบเหรียญทองแดงอยู่แล้วนะครับ งั้นก็แบบว่าเราสามารถทำการสั่งซื้อได้โดยที่ไม่ต้องปลูกเอง เออดีเหมือนกันเนอะ แต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับการปลูกก็มีเหมือนกันนะ มีเป็นข้าวโพด ข้าวลาย ข้าวบาเล่ และมีข้าวสาลีด้วย โอ้ เอาเข้าไป <laughs> มีให้เล่นกันอีกเยอะนะครับงานนี้ อ่ะ งั้นก็มาตรงนี้หน่อยสิ มานั่งเพิ่มเติม ได้รับมานั่งแล้วก็มีเชิงเทียนนี่ก็คือสามารถเพิ่มค่าความสบายใจได้ห้า อันนี้ก็เป็นเทียนที่แบบให้อ่าความสว่างนั่นเองนะครับ ยอดเยี่ยม แล้วก็มีภารกิจใหม่รัวๆเลยฮะ การทำข้าวหมอ อันนี้ก็คือรอข้าวหมอให้เสร็จก่อนแล้วก็ได้รับ โอ้ถังเบียร์ด้วยเหรอ ว้าว เราจะมีถังเบียร์กันแล้วนะครับผู้ชม แล้วก็มีปฏิทินด้วย ซื้อปฏิทินติดผนังแล้วก็ได้รับโรงช่างหิน เดี๋ยวนะ แค่ซื้อปฏิทินแล้วก็ได้โรงช่างหินเลยเหรอ เออดีเหมือนกันแฮะ <laughs> อ่ะมาดูที่เรื่องเกี่ยวกับตู้จดหมายแล้วก็ปฏิทินใช่ไหม ปฏิทินการตกแต่งหรือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ ปฏิทินติดผนังเจอแล้วนะครับ อ๋อเดี๋ยวก่อน แปดสิบเหรียญเงิน แพงกว่าห้องเมื่อกี้ <laughs> ราคาแพงกว่าห้องข้างหลังอ่าของเราซะอีกนะครับ ป-ปฏิทินอันนี้ โอ้ปฏิทินมันแพงขนาดนั้นละเพื่อนเอ้ย อ่ะงั้นก็ตรงนี้ก็ปล่อยไปก่อนกันละกันนะครับ แล้วเราก็มาวางของกันหน่อยสิ มาวางเป็นเชิงเทียน อ๋อฮะ มันจะสว่างขนาดไหนเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเทียนเริ่มสายแล้ว บอกรับคำสั่งสุดท้ายเพื่อให้ลูกค้าของคุณมีโอกาสดื่มให้เสร็จก่อนที่จะปิดร้าน ก็คือถ้าหากว่าเราเริ่มเลทไปเนี่ย มันก็จะทำให้เราแบบมีอาการป่วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดถึงกันในครั้งที่แล้วนะ เพราะว่าอ่าตัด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 อันนั้นตัดภาพตรงข้างนอก แต่ข้างในนี้เนี่ยมันมีการสอนเพิ่มเติมด้วยว่าเรื่องเกี่ยวกับการนอนอะไรพวกเนี่ยเราก็ต้องแบบทำให้เรียบร้อยก่อนจะถึงเวลาที่แบบน่าจะแบบประมาณตีสองตีสามป่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะป่วยเลยเนอะ อ่ะตรงนี้ก็ทำข้าวต้มเพิ่มเติมไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ผมขอทำแบบเผื่อไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะ จะได้เสิร์ฟอาหารแบบดีๆให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาที่ต้องทำการตัด part กันแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของมอเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าใน part ต่อไปเนี่ยเราสามารถเอามาทำเป็นเบียร์เพิ่มเติมได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็จะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้เลย โอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน